อีซูซุเสริมความแข็งแกร่งด้านบุคลากร จัดการแข่งขันทักษะด้านการขาย และบริการหลังการขาย พร้อมแสดงความยินดีกับแชมป์โลก ไอ วัน Grand Prix สองพันยี่สิบสอง อีซูซุตอกย้ำความเชื่อมั่นด้านผลิตภัณฑ์และบริการหลังการขาย ด้วยการจัดการแข่งขัน ทักษะด้านการขาย และบริการหลังการขายอีซูซุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะให้กับเจ้าหน้าที่ของผู้จำหน่ายอีซูซุทั่วประเทศ พร้อมยกระดับคุณภาพในการให้บริการ และสร้างความพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า โดยผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้น ตามมาตรฐานการปฏิบัติงานแต่ละด้าน ประกอบด้วยการแข่งขัน ห้า ประเภท สำหรับรอบชิงชนะเลิศนี้มีเจ้าหน้าที่ผ่านเข้ารอบทั้งสิ้น เก้าสิบ คน จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ห้าร้อยสิบสาม คน ขณะเดียวกันภายในงานนี้ยังมีการร่วมแสดงความยินดีกับทีมช่างอีซูซุซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการแข่งขันทักษะระดับนานาชาติ หรือ ไอ วัน Grand Prix ประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ จากผู้เข้าแข่งขันรวมทั้งสิ้น สามสิบห้า ประเทศอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะ ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะ
えーと、いすゞのですね、このろくじゅうろくねんかんの歴史を支えているのはですね、えー、まさにお客様からのですね、お客様満足度というのを大切にしてきた文化がでございます。
หนึ่งในนโยบายสำคัญนะคะของการดำเนินธุรกิจอีซูซุในประเทศไทยตลอด หกสิบหก ปีนะคะ ก็คือการสร้างความพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ทั้งทางด้านผลิตภัณฑ์และบริการค่ะ การแข่งขันทักษะด้านการขายและบริการหลังการขายอีซูซุก็เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นแล้วก็เสริมสร้างความรู้ รวมทั้งพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรของกลุ่มอีซูซุค่ะ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ต่อยอดในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะ รวมทั้งการแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านประธานนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทีมช่างอีซูซุทั้ง สี่ ท่านค่ะ ที่มีความสามารถอันโดดเด่นนะคะแล้วก็สามารถสร้างเกียรติประวัติให้กับกลุ่มอีซูซุในประเทศไทยไว้ได้